อ้อมค่ะ เขาเป็นของคนอื่น เราก็ได้แต่เขียนเอาไว้ข้างเตียง ตั้งแต่ตอนพี่ตู่นันทิดาแล้ว เพราะว่าถ้าเขาเป็นของคนอื่น เราเอาเขามาไว้ที่เตียงเรา เราจะมีปัญหาทันทีมากสุดเราได้แค่เขียน แต่ถ้าเตียงเรามีสองคนแล้วเราเขียนชื่อคนอื่น ข้างเตียงเรา นั่นก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังเขาเรียกว่าชักศึกเข้าบ้านถูกไหมพี่อานคุณผู้ฟัง ชักศึกเข้าบ้านทันทีเลย มันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำเขาเรียกว่า จิตเราต้องแข็ง เราต้องนิ่ง เวลาที่เราจะต้องเจอกับอะไรที่หวั่นไหวทางใจ ชอบเขามากเลยอะ มันใช่อะมันใช่ แต่สถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ใช่ มันก็แปลว่ามันไม่ใช่ เป็นกำลังใจให้กับหลายคนที่กำลังผะอืดผะอมขมขื่นกับ อืม มันไม่ได้ดั่งใจสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เราเริ่มต้นกับโต๊ะริมค่ะ ยินดีกับข้อความที่ส่งมาอยู่แล้ว ขอบคุณมากๆที่ได้ยินแล้วก็ส่งมานะคะ ว่าขอบคุณที่เปิด ต่อกันที่เอาใจลงไปเล่นนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่เจ้าชู้ ติ๊กต็อก แล้วก็ปิดท้ายที่เขียนไว้ข้างเตียงเป็นเวอร์ชั่นของ Paradox นะคะ เมื่อตอนชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราคุยกันว่าด้วยเรื่องของ มีคุณผู้ฟังถามว่าจะมีวิธีดิวกับมนุษย์ป้าแล้วก็อย่างไรนะคะ ก็ อ้อมก็เลยถามไปว่าแล้วจะดิวแบบไหนแล้วเป้าประสงค์จะเอาอะไร จะเอาชนะหรือว่าจะเอาสงบใช่ไหมคะแล้วตอนเด็กๆเราก็คงอยากจะชนะอยู่เหมือนกัน ประกาศศักดาว่าป้าไม่ใช่คนเดียวนะจ๊ะที่จะเสียงดังได้ พอโตมาก็จะรู้สึกว่า เออ บางทีการชนะแบบนั้นมันก็ ให้ผลอะไรบางอย่างกับตัวเราเหมือนกันเหมือนเราสะสมแต้มเหมือนคุณผู้ฟังนะ เราก็จะสะสมแต้มความชนะจนเราเองแพ้ไม่เป็นนะ แล้วทุกครั้งที่ชนะแบบนั้นมันแอบแพ้ลึกๆนะ อันนี้จากประสบการณ์นะเห็นไม่ตรงกันได้นะเพราะว่า ก็เข้าใจเราก็เข้าใจด้วยว่า มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดคับข้องใจกับใครสักคนหนึ่งที่ มันไม่ตรงกับจริต บางทีมันไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดหรือใครถูกด้วยนะคะ แต่บางครั้งจริตที่มันไม่ต้องกันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมีคุณผู้ฟังบอกว่าเคยเจอเหมือนกันแล้วตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนก็แรงมากแรงมาก็แรงกลับเลยจ้าแต่พอโตขึ้นจะลดความแรงลงนะคะแต่ก็ยังมีอยู่บ้างก็ตอนนี้ปรับวิธีการรับมือใหม่ก็คือพูดอะไรมาก็ฟังแต่ก็ฟังแบบผ่านๆ แต่ก็จะมีบ้างที่แอบจิกนะคะกึ่งทีเล่นทีจริงให้เขาเอาไปคิดเอาเองหรือว่า บางครั้งก็อาจจะมองให้เขาแบบไม่มีตัวตนไปก็แล้วแต่ที่ทำได้หรือขัดมากน้อยแค่ไหน แต่อ้อมยังถือว่าคุณผู้ฟังโชคดีนะคะที่บอกว่า พออายุมากขึ้นมันก็จะลดความแรงลง ไม่ได้ทุกคนนะคะที่อายุมากขึ้นแล้วจะลดลงบางคนอายุที่มากขึ้นความมั่นใจมากขึ้น แรงกว่าเดิมอีก ก็เยอะนะคะ รู้ตัวหรือเปล่ากันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะถูกไหมไม่ใช่ทุกคนนะคะที่มีโอกาสอายุตัวเลขสูงขึ้น และนิสัยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไม่ได้เป็นทุกคนนะ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น แบบการเดินทางของนิสัยสวนทางกับอายุอ่ะ ก็ก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีหนึ่งคนนะคะ น่ายินดีด้วยอ่ะเอาจริง ร้อนน้อยลง โมโหน้อยลงในวันที่อายุมากขึ้นอ่ะซึ่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวอายุนะอ้อมยังคงยืนยัน อายุแค่ช่วยให้เราไม่ตายและแก้ไขได้เฉยๆ แต่ว่านิสัยจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ที่ใจว่าตั้งใจจะทำแล้วตั้งใจจะเปลี่ยนมันหรือเปล่า หรือเข้าใจมันมากแค่ไหน อันนี้ในมุมอ้อม หรือในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่า โอ๊ย ถ้าพูดนะ เรื่องแค่นี้เบามาก เมื่อเทียบกับเหตุการณ์อื่นที่จะต้องเจอ บางคนมีการพ่อแม่ตัดแขนตัดขาทั้งทุกข์ทั้งเหนื่อย บางคนเป็นมะเร็งทั้งตัว เรื่องแค่นี้ นิดเดียวให้ปล่อยๆไปเถอะ คือถ้าเอาทุกข์มานั่งเทียบกัน จากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร่างกายอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เวลาคนด่าเรามันไม่ มันก็คง ไม่เหมือนโดนตัดแขนตัดขาเรามันคนละทุกข์กันนะคะคุณผู้ฟัง คือมันจะเอาปริมาณทุกข์และการเสียอวัยวะมาเทียบกันมันไม่ มันเทียบไม่ได้หรอกการสูญเสียคน อันนี้อ้อมไม่เถียง มันเป็นทุกข์ที่ใหญ่แหละ มันเจ็บปวด มันอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่เวลาที่เราถามหาว่าจะแก้ไขทุกข์ปัจจุบันจะเผชิญยังไง และมีคนเชิญชวนเราว่า อย่าไปนั่งจมอยู่กับปัจจุบัน เพราะอนาคตเดี๋ยวเราต้องทุกข์เรื่องใหญ่กว่านี้ อ้าว แล้วตอนปัจจุบันล่ะ แล้วเราจะอยู่ถึงอนาคตหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย ปัจจุบันยังทุกข์อยู่ แก้ปัจจุบันก่อน อย่าเพิ่งบล็อกอนาคตฉันสิเว้ย ให้ขอ ขอโอกาสให้ได้แก้ไขปัจจุบัน เพราะคนที่ถามว่าเขาก็อยากแก้ไข เหมือนกันว่าเขาจะดิวยังไง ใช่ไหม แต่พอเหมือนเวลาสมมติคุณฟังมีปัญหาเงี้ย แล้วมีคนแบบพูดกับเพื่อนเงี้ยว่าเออแย่ว่ะ แล้วเพื่อนหันมาบอก เรื่องแค่นี้เองเหรอ โอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ ก็ตายแล้ว หมายถึงว่าเดี๋ยวคนนั้นมันแบบ นึกว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจอเรื่องที่แบบแย่กว่านี้อีก เรื่องแค่นี้ปล่อยมันไป บางครั้งมันก็เหมือนปลอบใจได้นะคะ แต่ในบางทีคนที่เขาทุกข์อยู่อ่ะ เขาไม่ เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเรื่องอื่นมันจะไม่เกิด แต่ตอนนี้เขาทุกข์เรื่องเนี้ย คุณจะไปบอกให้เขาทุกข์เรื่องอื่น จริงเหรอ